เรื่องที่เราต้องรู้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็เราไม่ได้สังเกตนะฮะไม่ได้สังเกตว่าเรากำลังโดนอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับหลบๆอยู่ในมุมมืดแอบๆซ่อนๆอยู่
ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับในซีรีส์พิเศษ The Cyber Mindset วันนี้อยู่กับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์นะครับและเช่นเคยนะครับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์แล้วก็เป็นเจ้าของ แนวคิดและชื่อหนังสือเดียวกันนี้นะฮะที่ชื่อว่า The Cyber Mindset ด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับเรื่องของ The Cyber Mindset นะครับอาจารย์ก็เหมือนกับเล่าเบื้องหลัง เล่าส่วนที่ลึกซึ้งนะครับส่วนที่เป็นแนวคิดเบื้องหลังอธิบายต่างๆที่เกี่ยวกับหนังสือเนี่ยมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วเราก็ผ่าน chapter ที่4ไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ chapter ที่5นะฮะในเรื่องของ The Cyber Mindset แนวคิด ที่เราจะมีชีวิตที่ปลอดภัยในโลกดิจิทัลนะครับตามหัวข้อในชื่อหนังสือนี้นะบอกว่าฉลาดใช้ชีวิตติดดิจิทัล บทที่5เนี่ยชื่อบทที่ชื่อว่า The Future อนาคตนะฮะแนวโน้มที่ควรต้องรู้ มีอะไรบ้างที่เราควรต้องรู้แล้วสิ่งที่อาจารย์เลือกมานำเสนอในบทนี้เป็นอย่างไรนะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับเรื่องที่เราต้องรู้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา แล้วก็เราไม่ได้สังเกตนะฮะ ไม่ได้สังเกตว่าเรากำลังโดน อะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับหลบๆอยู่ในมุมมืดแอบๆซ่อนๆอยู่ นะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ
ครับ
ว่าเรา กำลังโดนดูดโดนเขา เอาข้อมูลเราไปใช้ซึ่งเราคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งนะคุณโยหลายครั้งมากละ
ใช่ครับ
นะว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ ไม่เคยรู้ตัวว่ามันจะมีอะไรแบบนี้มาก่อนอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ ผมเพิ่งกลับมาจากยุโรปนะครับผมไปยุโรปมาช่วงประมาณกลางเดือนกันยา
ครับ
นะครับก็ไปมา 3-4 ประเทศนะไปสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันอิตาลีอะไรพวกเนี้ย ทุกครั้งที่ผมเปิด Google นี่มานะคุณโยเปิด Google มาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นบ้านเราเข้า Google มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ
มันเป็นหน้าขาวๆให้ search ใช่ไหมเนี่ยโยเข้าตอนนี้เลยก็ได้
ครับ
ใช่ไหมทั้งบนมือถือเนี่ยผมก็เข้าอยู่บนมือถือผมเนี่ย เปิด Google มาgoogle.co.th google.com มันก็ไม่เตือนอะไรอ่ะมันก็อยากจะ search อะไรคุณก็ search ไปสิใช่ไหม
ครับ
ทุกครั้งที่คุณกดคำว่า search เนี่ยมันก็ จะรู้สึกเหมือนกับว่าอยาก search อะไรแล้วก็ search ได้ใช่ไหม
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยมันทำให้ผม ได้ realize ว่าในอนาคตของเราปีหน้าเนี่ย หรือปีต่อไปเนี่ยชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิมละ
ครับ
เพราะว่า มันเปิดมานี่มันมาให้ผม search นะ
อืม
มันจะ pop up ขึ้นมาให้ผมเลยว่า คุณต้องรู้ก่อนนะว่า คุณกำลังจะเจอกับอะไรบ้าง
อืม
Before you using Google please notice อะไรเงี้ย1 2 3 4มาเลยเป็นตับเลย ตอนแรกผมก็เอ้ยรำคาญอะไรวะเราจะ search แล้วมันก็ขึ้นมาให้เราอ่านนะ
ครับ
ผมก็เลื่อนๆไปก็ตามสไตล์คนไทยทั่วไปผมก็เลื่อนๆไปไม่อ่าน เครียดอ่าน
ครับ
พอสุดท้ายมันจะมีให้เลือกว่า accept all หรือ reject all ให้เลือกแค่2ปุ่ม
อืม
เหมือนหนัง The Matrix ให้กินอะไรนะ red pill หรือ blue pill อะไรแบบนี้นะให้ผมเลือกสอง
ครับ
ก็ถ้าเกิดกด reject all กับกด accept all ปรากฏว่าผมลองทั้งสองแบบเลยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็คือเหมือนกันทั้งสองแบบจะกดอะไรก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันก็คือมันก็ให้ search Google ตามปกตินึกออกไหม
อืม
นี่คำถามก็คือว่าทำไมมันต้องขึ้นมาให้เรารำคาญทุกทีเลย
ครับ
ผมก็ลองปิดเบราว์เซอร์ไปอ่ะปิดเบราว์เซอร์ไปอ่ะ เปิดขึ้นมาใหม่โยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม
ครับ
คือโหรำคาญมากมุดเปิดปิดเบราว์เซอร์วันละ10 ครั้งมันก็ถามวันละ10 ครั้งนึกออกไหม
อืม
คราวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ไปเข้า YouTube บ้าง เหมือนกันเลย มันก็จะไปยังไม่ให้ดู YouTube อะไรนะมันก็ถามก่อนว่า เฮ้ยมันจะเก็บข้อมูลผมตั้งต่อไปนี้นะ1 2 3 4 5 6เก็บคำที่ผม search เก็บ URL ที่ผมดูเก็บสถานที่ที่ผมอยู่ โอ้มันขอไปหางว่าวเลย
อืม
แล้วมันก็มีให้ผมเลือกอยู่ซ้ายขวาว่าข้างล่างว่าจะ reject all หรือ accept all ผมก็เลือก reject หมดใช่ไหม
ครับ
ผมก็ดู YouTube ได้ตามปกติก็คือพูดง่ายกดไม่กดนี่มัน ซ้ายขวามันไม่มีผลอะไรเลยเพียงแต่ว่า ถ้าเรากด reject ก็คือว่ามันเอาข้อมูลเราไปไม่ได้
อืม
มันไม่มีสิทธิ์เอาข้อมูลเราไปแต่ถ้าเกิดเรากด accept คือมันดูดหมดทุกอย่างเลย อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตบ้านเรายังมาไม่ถึงนะ ยังมาไม่ถึงนี่อนาคตของแท้เลยนะ
อืม
ว่าข้อมูล Digital Footprint เราเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพวกแพลตฟอร์มแล้วทำให้เขาเนี่ย สามารถจะเอาข้อมูลเราไปขายไปทำนู่นทำนี่แล้วเขาก็ได้เงินได้ทองนึกออกไหม
ครับ
นะก็แนวโน้มที่หนึ่งเนี่ยเราก็ใช้คำว่า ข้อมูลส่วนบุคคลเปลี่ยนบริบทการตลาดเฉพาะคุณ คำว่าการตลาดเฉพาะคุณเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า personalized marketing
อืม
ส่วนของคุณก็คือ customer privacy
ครับ
ก็คือความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเพราะฉะนั้น customer privacy อยู่มุมแดงแล้วก็การตลาดส่วนบุคคลอยู่มุมน้ำเงินอะไรแบบนี้
อืม
ก็คือมันก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งคือมันเหมือนแบบเขาเรียก privacy paradox คือมันตีกันนะ
ครับ
ไอ้ฝ่ายการตลาดก็อยากได้ข้อมูลเราไอ้เรามันก็ไม่อยากให้มันอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้มันเลยต้องเกิด to be fair ว่า สหภาพยุโรปก็เลยสร้างกฎหมายขึ้นมาชื่อ GDPR
ครับ
General Data Protection Regulation คนไทยรู้จักกันในนาม PDPA บ้านเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ให้ user always have choice คือให้เลือกว่าอ่ะ ฉันจะเก็บข้อมูลเธอแล้วนะ เธอต้องรู้นะและเธอเป็นคนเลือกเองว่าเธอจะให้ฉันเก็บหรือไม่ให้ฉันเก็บ ยุโรปเป็นแบบนี้หมดแล้ว
อืม
แต่ของเราเนี่ย PDPA บังคับใช้แล้วคุณโยก็ทราบ
ครับ
ตั้งแต่วันที่1มิถุนาปรากฏว่า ไม่มีถามอะไรเลย
อืม
อันนี้ก็อาจจะต้องคุยทางการทางสคสว่า เราจะเรียกแพลตฟอร์มต่างๆมาคุยไหมเขาก็บอกว่าเขา ไม่มีออฟฟิศในประเทศไทยหรือเขาไม่เกี่ยว เขา operate อยู่ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนที่ยุโรปทำมันก็มาแนวนี้เหมือนกันแนวแบบ ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยศาลสั่งปรับเป็นร้อยๆล้านเลยนะ100 ล้านนี่ไม่ใช่100 ล้านบาทไทยนะคุณโย100 ล้านยูโร
อื้อฮือ
3,000 กว่าล้าน 4,000 ล้านอย่างเงี้ยคุณจะ อยู่เฉยได้ไหมล่ะถ้าคุณในที่สุดมันก็เลยต้องโดนบีบให้ต้องขึ้น pop-up ขึ้นมาแบบนี้ การขึ้น pop-up เนี่ยแพลตฟอร์มไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาต้องมาเผยไต๋เขาใช่ไหมว่าเขาเอาอะไรจากเราไปบ้างใช่ไหม
ครับ
แต่ด้วยกฎหมายที่มันบังคับเนี่ยทำให้เขาไม่มี choice
อืม
ยังไงเขาก็ต้อง pop-up เตือน
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยมันไม่มี ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันคือ future อาจจะ future ที่ยังมาไม่ถึงหรือ future ที่ จะไม่มีเลยก็ได้นะคุณโย
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถูกบังคับใช้ในประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
วันนี้ก็เป็นเนี่ย ที่อยู่ในบทที่5ของเราเนี่ยนะเราก็พูดเรื่องนี้กัน
ครับ
ครับ
ซึ่งก็เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องข้อมูลทางการตลาดนะฮะแล้วก็ ยังมีอีก4แนวโน้มนะครับอาจารย์อยากจะเล่าถึง ตัวแนวโน้มต่างๆในภาพรวมก่อนไหมฮะว่าเพราะเหตุใดอาจารย์อยากจะถึงเลือกในแนวโน้มต่างๆมาหรือครับผม
จริงๆแล้วแนวโน้มเนี่ยถ้าโยงไปจริงๆนะคุณโย
ครับ
มันเป็นแนวโน้มที่ผมเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2021 คุณโยเชื่อป่ะ
อ๋อ
แต่นี่ปีอะไร
ครับ
2022 ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหลังเรากำลังจะไปปี 2023 ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วทำไมผมถึงเอาคอนเทนต์ปี 2021 มาใส่ในหนังสือเล่มนี้
อืม
ผมก็คุยกับกองบรรณาธิการแล้วก็คือมันยังใช้ได้คือมันยังไม่มาถึงประเทศไทยเลยอะ
ครับ
ไม่รู้ 2023 2024 มันยังมาถึงยังก็ไม่รู้อะ ก็เลยบรรจุไว้เป็นคือเราทำนายเทรนเนี้ยถ้าโยจำได้เราเคยจัดรายการปีที่แล้วเราก็เคยพูดเรื่องนี้กัน
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่เดินทางไปยุโรปผมก็ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์พวกนี้ใช่ไหม
ครับ
แปลว่าไอ้อะไรที่เราทำนายไว้เมื่อปีที่แล้วมันแม่นยำ เป๊ะเลยอะ
อืม อืม
ว่ามันต้องมาแนวนี้ก็เดี๋ยวเล่าทั้ง5แนวโน้มให้ฟังก่อนก็ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็มีเวลากันปริมาณหนึ่งก็ วันนี้เรามีรายการเวลาเท่าไหร่ก็คุณโยก็บอกแล้วกันผมก็จะ หยุดไว้ที่เวลารายการเราแล้วก็เดี๋ยว พอตอนหน้าเราก็มาไล่มันครบ5ดีไหม
ได้ครับอาจารย์
นะเพราะบทที่5เนี่ยมันมี5เทรน
ครับ
เรียกว่า5แนวโน้มแล้วกันแนวโน้มแรกไม่พูดซ้ำแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็คือแนวโน้มที่1ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเปลี่ยนบริบทการตลาดเฉพาะคุณนะ
ครับผม
เพราะว่าคุณต้องขออนุญาตก่อนนะเอาตรงๆเลยแล้วกัน
อืม
ถ้าคุณไม่ขออนุญาตก่อนคุณก็ผิด PDPA ละนะ
ครับ
ส่วนแนวโน้มที่2เนี่ยต่อกันเลยคือเมื่อกี้คือขาเก็บใช่ไหมเขาเก็บข้อมูลเราไปใช่ไหม
อืม
แล้วเขาละลาบละล้วงเราเขาไม่ขออนุญาตเราถูกป่ะ
ครับ
แต่แนวโน้มที่2นี่คือเป็นขาที่เขาส่งมาหาเราบ้างกลับกัน
อืม
คือเราเปิด YouTube ขึ้นมา เราเปิด Facebook ขึ้นมาเนี่ย AI อ่ะ มันคัดสรรคอนเทนต์มาให้เราเห็นทันทีเลย
ครับ
ตอนนี้ LINE ก็เหมือนกันคุณเปิด LINE ดูสิอ่านข่าว ก็เป็นข่าวที่เขาเลือกมาคุณโยลองคุยกับคนข้างๆที่อสมทแล้วเปิด LINE อ่านข่าว LINE พร้อมกันดูดิ
ไม่เหมือนกัน
คนละเรื่องเลยนะครับโยไม่เหมือนกันเลยครับลูกชายผมกับผมก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
อ่ะผมบอกลูกชายผมเปิดกับผมเปิดมือถือคนละเครื่องเลยอ่ะพ่อลูก นะต่อ แลนวงเดียวกันอยู่ใน Wi-Fi ที่บ้านเดียวกัน
อืม
เข้า youtube.com เหมือนกันคนละเรื่องเลยคุณโย
อืม
คนละเรื่องของผมมีเรื่องแบบไปเที่ยววัดพระแก้วไป ไหว้พระสยามเทวาธิราชอะไรลูกชายผมนี่แบบมีเกมโผล่ขึ้นมาทำเป็นเรื่องแบบคือเป็นเรื่องที่แบบหาความจริงไม่ได้เลยแต่ว่า
อืม อืม
เป็นเกมเป็นการ์ตูนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วเราก็คิดว่าไอ้การ์ตูนเหล่านี้ ถ้าเราไม่ได้มาดูเครื่องลูกเราเราจะเห็นป่ะ AI อ่ะไอ้ตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันคัดสรรคอนเทนต์ based on เป้าหมายครับคุณโย
ครับ
มีน่ากลัวกว่านี้อีกคือ ประเภทแบบ อ่านข่าวเรื่องวัคซีนแล้วไม่ยอมฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องเสียชีวิตด้วยโควิดอันนี้ก็ยังนั่นก็คือยังก็มีเรื่องราวแบบนี้อีก
อืม
นะตรงนี้ผมเรียกมันว่าแนวโน้มที่3นะคุณโย
ครับ
ก็คือเราไม่มีอธิปไตยบนโลกไซเบอร์ของเราซึ่งเราเคย นำเสนอไปแล้ว ว่าเราไม่มีอธิปไตยเพราะว่า เราไม่ใช่คนที่คัดสรรคอนเทนต์เนี่ยมาปรากฏบนจอมือถือเราคุณโยพอเข้าใจไอเดียป่ะ
ครับ
คือมันมีคนคอยคัดสรรคอนเทนต์มาให้เราทุกวัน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 เนี่ย
อืม
ไอ้บทเนี้ยคือพอรู้เท่าทันแล้วก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงต่อ นะเขาเรียกว่าเราอยู่ใน the age of information disorder คือ เมื่อข้อมูลที่เราเลื่อนๆกันอยู่นี่เรา เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างหรืออะไรเนี่ยเราจะทำยังไง อย่างเมื่อกี้บอกอ้าวเนี่ยเมื่อกี้คุยไลน์คุณโยเมื่อกี้บอกว่า
ครับ
มันมีไลน์เนี่ยผู้ใหญ่ผมส่งมาด้วยนะ
ครับ
บอกว่าเนี่ยรัฐบาลจะปิดปีใหม่ไม่ให้จัดงานปีใหม่แล้วก็ ไอเดลต้าคอนไอตัวอะไร XBB อะไรมันกำลังระบาดแล้ว วันแรกไม่ค่อยมีอะไรวันที่2เริ่มคัดจมูกวันที่3ไอ วันที่4เริ่มไข้สูงวันที่5เริ่มลงปอดอะไรเงี้ยโอ้โหอ่านแล้วแบบ ผู้ใหญ่เราก็รักเราเขาก็ส่งมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่นได้ดูรายการชัวร์ก่อนแชร์จากคุณโยเพราะว่าอ้าวนี่มันข้อมูลที่มันโอ้โหแบบปั้นน้ำเป็นตัวมาทั้งเพเลยอันเนี้ย ขนาดผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ผมยัง 50-50 เลยคุณโย
ครับ
เนี่ยแล้วผมมีอธิปไตยในไซเบอร์ไหมที่ ให้พวกข้อความโฮกพวกนี้มันไม่ต้องมาไหลอยู่ในเครื่องผมเนี่ยผมทำได้ไหม
โอ้โหยาก
ผมไม่มีทางเลยมันก็หมุนวนอยู่นั่นแหละ
ครับ
บางทีเราคุยกันปีนี้นะคุณโยปีหน้านะไอ้ข้อความนี้มันยังโผล่มาเลย
อืม
เราก็ต้องอยู่กับมันไปแล้วเรารู้ว่ามันไม่จริงอะไรเงี้ยนะนี่คือแนวโน้มที่ 3แนวโน้มที่4นี่คือ
ครับผม
ข้อมูลรั่วจะเป็นภาวะปกติในรูปแบบใหม่
อืม
ก็คือ new normal ก็คือข้อมูลคุณรั่วแน่นอน
ครับ
ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลครอบครัวข้อมูลบริษัทข้อมูลลูกค้า
อืม
รั่ว 1,000,000% คำถามต่อมาคือรั่วได้ยังไง
อืม
แล้ว ต้องเตรียมการยังไง ข้อมูลรั่วแล้วไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าสนใจมากอันนี้ in trend เลย นะ
ครับผม
และสุดท้ายคือการใช้ AI แบบไม่มีจริยธรรม
อืม
จนสหภาพยุโรปเนี่ยต้องออกกฎหมายควบคุม AI ขึ้นมา
ครับ
เขาเรียกว่า unethical using AI แบบว่าการใช้ AI แบบโจรอะแบบมืดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราจะทำยังไงในเมื่อ AI มันปกติแต่คนที่มันเอา AI มาใช้มันไม่มีคุณธรรม เราก็ต้องพลอยฟ้าพลอยฝนตกเป็นเหยื่อมันอย่างนี้เราจะทำยังไง
อืม
อันนี้ก็คือ5เทรนด์คิดว่า จะต้องมาถกกันต่อแล้วก็ มาเล่ากันไปตามเวลาในการที่เราจะพึงมีนะ
ครับผมตัว5แนวโน้มตรงนี้นะฮะพอฟังดูภาพรวมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ฟังก็คงจะ พอจะเห็นแนวบ้างว่ามันมาในทุกระดับแล้วก็มาในทุกรูปแบบและผลกระทบก็มีหลากหลายเหลือเกินนะครับมาในทุกระดับก็คือมาทั้งในแบบมาเป็นข้อความมาเป็นเรื่องราวรูปภาพ แล้วก็ มาเป็นวิดีโอมาเป็นรูปแบบของข่าวนะครับบางทีมาเป็นเนื้อหาที่มีการแนะนำเข้ามานะครับบางทีก็มีการ ใช้ข้อมูลส่วนตัวของเราบางทีก็มีการขอข้อมูลส่วนตัวของเราบางทีเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อมูลของเราก็อาจจะรั่วออกไปโดยที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะแล้วก็ลามไปถึงเรื่องของการควบคุมไม่ได้ด้วยเช่นกันว่าใครจะส่งอะไรเข้ามาใครจะเอาอะไรออกไปนะครับใครจะเปลี่ยนความคิดใครจะเชื่อในเรื่องไหนให้ความรู้ในเรื่องไหน หรือว่าให้ข้อมูล ปลุกปั่นให้สร้างกระแสในเรื่องไหนเนี่ยตรงนี้ไม่มีใครที่ จะเหมือน ไม่ ตัวที่เป็นตัวเราเองก็ขาดอธิปไตยไปด้วยนะฮะอาจารย์เคยพูดในรายการหลายครั้งแล้ว แต่ละคนก็ขาดอธิปไตยไปด้วยเช่นระดับจังหวัดระดับชุมชนระดับประเทศระดับครอบครัว ระดับ กลุ่มประเทศก็ขาดอธิปไตยไปด้วยนะครับอันเนื่องจากการเข้ามาของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มาบรรจบกันนะครับ ซึ่งพอไป สู่แนวโน้มที่5คือเป็นยุคของ AI นะฮะความน่ากลัวของมันนี่ก็ยิ่งน่าจะต้องตระหนักมากขึ้นว่าเราไม่รู้จะไปเจออะไรนะครับถ้าย้อนกลับไปสัก 4-5 ปีเนี่ย เราไม่คาดคิดในหลายๆอย่างว่าโลกเราจะมาถึงวันนี้นะครับแต่พอ คิดด้วยวิธีเดียวกันเนี่ย อีกสัก3ปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ทั้งต้องระวังต้องติดตามแต่ที่แน่ๆคือท่านผู้ฟังที่ฟังเราในวันนี้เนี่ย ก็จะได้พอเข้าใจและเห็นแนวโน้มจะได้วางแผนได้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็รับสถานการณ์กับเรื่องอะไรบ้างนะครับอาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วตอนต้นนะฮะเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเปลี่ยนบริบทการตลาดเฉพาะคุณนะครับแล้วก็ภาพที่เป็นรูปธรรมมากๆก็คือ แต่ละคนเนี่ยเห็นข้อความต่างๆ ที่เป็นผลการค้นหาผลการ เข้าถึงเนื้อหาหรือว่าการซื้อสินค้าที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่า หนึ่ง ผมคิดว่าส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญ ผมอยากจะสอบถามอาจารย์นะครับว่า หลายคนเนี่ยไม่ได้มองสิ่งนี้เป็น ภัยคุกคามนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไปเปรียบเทียบนะเหมือนว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวปากซอยนะครับ แล้วพอเดินไปนั่งที่โต๊ะปั๊บ คนขายเขาจำได้ว่าเรากินอะไรนะฮะเขาถามเราว่าเหมือนเดิมไหมเราก็ตอบว่าเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเขารู้ข้อมูลของเราและเขาสามารถให้บริการเราได้แบบที่เราไม่ต้องเสียเวลาสั่งของเดิมเพราะว่า เจ้าของร้าน บริกร พนักงานเขาจำได้ว่าเราชอบกินอะไร แบบนี้ครับแล้วพอมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตทำไมเรื่องนี้มันถึงแตกต่างกันมันถึงสำคัญหรือมันควรจะต้องตระหนักขึ้นมาครับอาจารย์ครับ
โอเคคุณโยอธิบายมางี้ก็ดีผมจะได้เอาร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มาอธิบายต่อเลยดีไหม
ดีครับ
ผมก็คิดขึ้นมาทันควันเลยว่าผมจะตอบยังไงนะ
ครับ
เพราะไม่เคยเจอคำถามนี้มาก่อนแต่ว่า ผมก็คิดว่าอ่ะดีละ ที่มันมีเคสวันหลังผมไปสอนจะได้ยกตัวอย่างได้ คือการที่เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วอ้าวอาจารย์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีนะ
ครับใช่ครับ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้จับเยาวราชอ๋ออาจารย์มาแล้ว สองห่อเหมือนเดิมใช่ไหมพิเศษเหมือนเดิมใช่ไหมเราก็รู้สึก
อืม
เขาจำเราได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันให้ความรู้สึกที่ดีแล้วมันก็ช็อตเวลาในการสั่งลงด้วย
ใช่ครับ
แล้ว feeling มัน VIP นิดเล็กๆเหมือนกับว่าเอ้ยเขาจำเราได้เพราะบางทีเขาก็
อืม
ลดให้เราด้วยเพราะเราเป็นลูกค้าประจำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันมาแนวเนี้ยก็ดี
ครับ
เวลาเราไปซื้อของช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย
อืม
ออนไลน์เนี่ย ถ้าผมเป็นลูกค้าประจำอย่างเช่นอ่ะผมจองโรงแรมมาริออทยกตัวอย่างเลย
ครับ
ผมสมัครสมาชิกเขาผมให้ข้อมูลเขาทุกอย่าง
ครับ
ผมนอนคืนนึงเนี่ยเขาคืนเงินให้ผม 25%
อืมครับ
ผมพัก4คืนเนี่ยคืนที่5ผมนอนฟรีละ
อืม
เป็น loyalty program หรือคุณโยเป็นสมาชิก The One Card เป็นบัตรเครดิตแบงค์นู้นแบงค์นี้เก็บแต้มใช่ไหมคุณโย
ครับ
ไอ้ระบบเก็บแต้มเนี่ยมันจำเราได้แล้วมันก็รู้ว่าเป็นเราแล้วก็มันก็นำเสนอของที่เราซื้อประจำหรือเราเคยไปซื้อกีตาร์มามีกีตาร์ตัวใหม่ออกมามันก็มาเสนอเราอย่างนี้นึกออกไหม
ครับ
อันนี้มันเป็น benefit ของเราล้วนๆเลย
อืม
นะเขาเรียกเป็น legitimate interest ที่เราต้องการโปรโมชั่นต้องการแต้มจากเขาใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าดี
ครับ
ก็คือเปรียบเสมือนที่คุณโยพูดมาเมื่อกี้ หลายคนที่ขอเถียงอาจารย์ว่าเอ้ามันจะจำเราจะเอาข้อมูลเราไปไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะว่า เขามองแต่ด้านดี
ครับ
แต่ที่กำลังจะพูดตอนนี้คือด้านมืด
อืม
ด้านที่มันไม่ดี
ครับ
เช่นเดินกลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวเดิม พอจำว่าเป็นอาจารย์มาเนี่ย เคยขายอยู่จานละ10บาทกลายเป็นจานละ12เลย
อืม
อย่างเงี้ยคือถ้าคนอื่นเดินโหเดินเข้าไปเลยนะ
ครับ
ไม่รู้จักมาก่อนเลยขาย10 บาท
อืม
ถ้าไปออปินมาเนี่ย15เลย
<chuckles>
แล้วที่ผมก็ไม่ต้องการอะไรราคานั้นนึกออกไหม
ครับ
ผมต้องการจะซื้อแบบ10 บาทผมไม่ต้องการ15 บาท
อืม
เข้าใจป่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยแกมาทีไรแกก็ซื้อหนักทุกทีเลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องจัดหนักพิเศษให้แกบางครั้งเราก็ไม่ต้องการกินพิเศษนี่ตัวอย่าง
<chuckles>
แล้วพอเราเห็นอีกคนหนึ่งซื้อถูกกับเราเราก็ไปด่าเจ้าของร้านบอกเอ้า เฮ้ยทำไมผมซื้อแพงคนอื่นวะของก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
เขาว่าก็อาจารย์ก็พรีเมียมมาโดยตลอดอาจารย์ก็ต้องราคานี้สิครับ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่าง
<chuckles>
นะหรือว่าผมเดินเข้าไป จริงๆเนี่ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
เขามีลูกชิ้นที่ใหญ่ขึ้นเนื้ออร่อยขึ้น
อืม
อะไรขึ้นเขามีผมไม่ได้ไปมานานละ
ครับ
เขาก็เห็นหน้าผมเขาเอาเดิมเขาเอาของเอาเมนูเดิมให้ผม
อืม
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมให้ผมเลย
อืม
ผมก็หมดโอกาสที่จะได้รู้อะไรใหม่ๆว่าเอ้า มันมีนี่เหรอแล้วผมก็ไปต่อว่าเขา เห็นคนอื่นมาไปมาโพสต์โชว์มากินร้านนี้ เขาบอกอ้าวอาจารย์ก็ไม่ถามผมนี่
อืม
ถ้าอาจารย์ถามผมผมจะบอกว่าไอ้ของที่อาจารย์กินและซื้ออยู่เนี่ย มันอัปเดตไปนานแล้ว
อืม
มันมีอันใหม่แต่อาจารย์ไม่ได้ถามผมก็เห็นอาจารย์มาทีไรก็ เอาแต่อันนี้ผมก็เลยเอาอันนี้ให้อาจารย์ไป จริงๆอันนี้เขาแบบเขาจะลดสต็อกอยู่แล้วเขาแบบไม่สั่งมาขายแล้วนึกออกไหม
อืม
เขาอยากจะรีบทำให้มันหมดไปพอผมมาเขาเอานี้ยัดให้ผมแต่ว่าไอ้อันใหม่ที่ฟีเจอร์มันดีกว่าหรือ อะไรดีกว่าเนี่ยราคาเท่ากันนะ
ครับ
เขาก็ไม่เอามาให้ผมดูอ่ะอย่างนี้เป็นต้น
อืม คือเหมือนหา
อันนี้มันอยู่ที่คุณธรรมจริยธรรมของเจ้าของร้านละถูกไหม
อา ครับซึ่งก็เป็นการ
ได้
ได้ทั้งสองแบบคือ การได้ข้อมูลไปถ้าเขาทำดีก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปจัดการไม่ดีแล้วกลายเป็นว่าหาประโยชน์จากความเป็นตัวเราใช่ไหมครับคือเช่น
ใช่ ใช่
เราไม่เคยถามราคาเลยก็จัดหนักเลยนะฮะไม่ลดแถมขึ้นราคาแพงกว่าคนอื่นเพราะเราไม่เคยถามราคา
อ่า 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 ของดีๆก็ไม่เอามาให้ดูอย่างเงี้ย
อาอืม
อย่างเงี้ยมีหนักกว่านี้อีก
ครับ
มีร้านอยู่ตรงข้ามเอาข้อมูลเราไปขายร้านตรงข้ามด้วย
ครับ <chuckles>
บอกสนใจไหมชื่อละ5 บาทเอาวะ
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งไอ้ร้านตรงข้ามก็ติดต่อมา
ครับ
นู่นนี่นั่นกับเราซึ่งเราไม่อยากกินเลยไม่อยากได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
เขามีสิทธิ์เอาข้อมูลเราไปให้ third party หรือเปล่า
อืม
ก็ผมมาร้านคุณประจำอยู่ร้านเดียวหน้าปากซอยเนี่ย คุณเอาไปให้ร้านตรงนู้นตรงนี้เต็มหมดเลย
กลายเป็น
วันๆโทรกันมาสายไหมเลย
<chuckles> แล้วพออาจารย์เดินเข้าไปในถนนนั้นเนี่ยทุกร้านรู้หมดเลยว่าอาจารย์ต้องจ่ายแพง
ใช่เพราะเขาคิดว่าผมมีตังค์เขาก็ จัดพรีเมียมให้ผมตลอดเลย
อา
นั่นแปลว่าผมเคยนอนโรงแรมโดยคืนละ5,000
<chuckles>
บาทเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ราคาโรงแรมมันเดี๋ยวนี้มันมีพวกโรงแรมแบบ low cost อะใช่ไหม
อืม
1,000 กว่าบาทก็นอนได้แล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่เคยได้รับข้อมูลพวกนี้เลย
อืม
ผมก็จะได้แต่ข้อมูลโรงแรมแพงๆ
อืม
ตลอดเงี้ยผมก็นึกว่าโรงแรมต่ำสุดก็คือ 3,000
ครับ
แต่ไหนได้โรงแรมต่ำสุดในกรุงเทพตอนนี้คือละ400-500ก็มี
อืม
แต่ผม search ให้ตายผมก็ไม่เคยเห็นโรงแรมพวกนี้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดผมลองไม่เป็นปริญญาดูเราเปิดเครื่องมาใหม่
ครับ
ปรากฏผมเจอโรงแรมห้องละ300-400คุณโยว่าผมเสียประโยชน์ปะล่ะ
อืม
เนี่ยนี่คือมุมมืดที่ศาลสูงของยุโรปในฝรั่งเศสเนี่ยสั่งปรับ Google Facebook ก็เพราะสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า Filter Bubble Effect
อืม
ท่านผู้ฟังไป search ดูได้เลยตอนนี้
ครับ
Filter Bubble Effect คือแต่ละคนได้รับการจัดข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน คุณโย search คำเดียวกับผมคุณโยเห็นอย่างผมเห็นอย่างคุณโยว่ามันแฟร์ไหม
อืมก็
มันแฟร์ไหมล่ะ
ไม่แฟร์อยู่แล้วครับ
ใช่ไหม ISBN ในหนังสือผมเนี่ย
ครับ
ISBN หมายเลขเนี้ย
ครับ
เข้าห้องสมุดเหมือนกันพิมพ์ ISBN เดียวกันแต่คุณโยได้ The Cyber Mindset ผมไม่ได้ The หนังสืออะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
มันก็ไม่แฟร์ละเราอยากจะเรียกอยากไปกินร้านมิชลิน2ดาวที่สุขุมวิทร้านนี้แต่พิมพ์มิชลิน2ดาว
ครับ
เราอยากไปกินร้านอาหารชื่ออาหารแต่มันพาผมไปร้านสอนเงี้ย
อืม
มันก็มิชลิน2ดาวเหมือนกันแต่ผมอยากจะกินร้านอาหารมากกว่าอะ
อืม
พอกินเสร็จถึงรู้ว่าเรามากินผิดร้านอะอย่างนี้เป็นต้นหรือกลับกันคนอยากกินร้านสอนแต่ไป
อืม
search เจอร้านอาหารขึ้นมา
อืม
อ่ะนี่ผมยกตัวอย่างว่าคนไหนจ่ายตังค์มันก็เอาคนนั้นขึ้นก่อน
อืม
มันแฟร์ไหมล่ะกำลังไปเที่ยวเกาหลีกำลังจะกลับมาสนามบินมันก็พาเราไปซื้อโสมร้านที่มันได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่
อืม
ไอ้ร้านที่มีโสมคุณภาพดีกว่าราคาเท่ากันมันไม่พาไปอันนี้ยกตัวอย่างเลย
อืม
แฟร์ไหมล่ะอย่างเงี้ย
นะฮะ ดังนั้นสิ่งนี้เราเองจะต้องเข้าใจนะครับว่า เมื่อบริษัท IT หรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปมันไม่ใช่ทุกคนที่เอาไปแล้วไปใช้ในทางที่ดี
อืม
หรือทางที่เป็นประโยชน์กับเราสูงสุดแต่ว่า หลายคนก็มักจะเอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์กับสูงสุดนะฮะ
ถูกต้องเลย
แล้วทางที่เป็นประโยชน์กับบริษัทหรือผู้ให้บริการสูงสุดเนี่ยก็มักจะไม่ได้ให้ประโยชน์หรือความประหยัดกับเราสูงสุดนะครับสุดท้ายก็คือคนที่เสียประโยชน์ที่สุดก็จะเป็นตัวเราใช่ไหมครับก็
เออ ใช่เลยครับ
โอ้โห อันนี้คือเป็นภาพที่ชัดเจนนะฮะว่าและเป็นแนวโน้มผมว่าก็ปัจจุบันเนี่ยหลายท่านก็คงจะ พบเห็นด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวถ้าเรื่องนี้ มีประเด็นอื่นๆใดที่น่าจะขยายความเพิ่มเติมแบบลงรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเราจะติดตามกันในตอนถัดไปนะครับที่อาจารย์จะได้มีโอกาสมาลงรายละเอียดกันนะครับรวมทั้งอาจจะสอนพวกเรานะครับว่าถ้าเราอยากจะลองไปดูลองออกจาก filter bubble อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงกันดีนะครับแล้วก็เราจะได้เข้าใจว่าทุกวันนี้หรือว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเตรียมรับกับอะไรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาให้ความรู้กับเราครับขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกครับ
ยินดีครับพบกันครั้งหน้าต่อไปนะครับครับเวลาเดิมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ได้ที่ Spotify YouTube Google และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท